กัปตันเมธาบิวสามารถผสมน้ำส้มควันไม้ได้ไหมครับ ปกติแล้วนะครับเจ้ากัปตันเมธาบิวสามารถผสมสารได้ทุกชนิดเลยนะครับยกเว้นยาฆ่าเชื้อราเคมีเท่านั้นเองนะครับแต่มีเพื่อนๆสอบถามมาว่าเอ๊ะแล้วเจ้าตัวน้ำส้มควันไม้เนี่ยเราสามารถผสมกันได้ไหมนะครับน้ำส้มควันไม้มีฤทธิ์ความเป็นกรดด่างที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับคือเราเรียกว่า pH อยู่ประมาณ 1.5 หรือ 3.7 อ้าวมันคืออะไรล่ะก็เรียกว่าเป็นกรดจัดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในการที่เราผสมน้ำส้มควันไม้กับกัปตันเมธาบิวนะครับเราจำเป็นต้องผสมน้ำส้มควันไม้กับน้ำให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับหลังจากผสมเสร็จแล้วเราก็ผสมกัปตันเมธาบิวตามหลังนะครับเมื่อนำไปฉีดพ่นใช้งานเจ้าตัวน้ำส้มควันไม้เนี่ยจะมีฤทธิ์ในการไล่แมลงนะครับทำให้แมลงเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายตัวในการอยู่บริเวณนั้นนะครับและเมื่อ เจ้าตัวที่เราผสมกันนะครับสัมผัสถูกตัวแมลงเจ้าตัวกัปตันเมธาบิวนะครับเชื้อก็จะสามารถเข้าไปทำลายแมลงจากภายในแล้วก็ช่วยป้องกันได้ในระยะยาวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ